ครับมากันแล้วครับครับคลิปคุณนพนะครับ จิตที่ผ่องใสอยู่ในกายห้าอนะครับคุณนพห้าอนะครับที่คุณนพเน้น concept ก็คือจิตที่ผ่องใสอยู่ในกายห้าอนะครับ เราจะทำจิตให้ผ่องใสได้อย่างไรนะครับจิตที่ผ่องใสนั้นก็คือจิตที่ว่างจิตที่สงบเยือกเย็นนะครับ จิตเราก็เปรียบเสมือนโทรศัพท์นี่แหละครับ เราต้องล้างขยะออกไปคือล้างแคสออกไปนะนะครับเพราะว่าความคิดต่างๆก็คือขยะนั่นเองนะครับขยะ นะครับเราต้องทำจิตให้ว่างทำให้วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะครับเพื่อเป็นการฝึกไว้ ครับทำจิตให้ว่างก็คือทำการทำจิตให้อยู่กับปัจจุบันนะครับนั่นคือเอาจิตมาไว้ที่ลมหายใจของเรานะครับดีที่สุด ครับวินาทีที่ผ่านไปแต่ละวินาทีก็เป็นอดีตไปนะครับปัจจุบันก็คือการหายใจของเรานะครับการอารมณ์เข้าลมออกนั่นคือ เอาจิตมาไว้ตรงนั้นนะครับทำวันละนิดละหน่อยนะครับอย่าให้ขยะต่างๆเข้ามาในจิตของดวงดวงจิตของเรา นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้อยู่ที่ดวงจิตของเรานะครับการกระทำทุกอย่างอยู่ที่ความคิดของเรา นะครับ ความคิดของเราก็แบ่งเป็นสองประเภทนะครับนั่นคือคิดดีเรียกว่ากุศลจิตส่วนการคิดชั่วคิดร้ายอะไรต่างๆคิดไม่ดีนั่นเรียกว่าอกุศลจิตนะครับอย่าให้สิ่งนั้นเข้ามาคลุกเคล้าในดวงจิตของเรา นะครับต้องพยายามคิดดีคิดบวกไว้นะครับ ที่สำคัญก็คือทำจิตให้ว่างก่อนเมื่อจิตว่างก็จะเกิดสตินะครับสติคือรู้อย่างรู้ว่าปัจจุบันคืออะไรนะครับสตินะครับเมื่อสติมาปัญญาก็ตามมานะครับอันนี้สำคัญนะครับพอจะเข้าใจนะครับที่นพพูดนะครับก็อย่าลืมนะครับ ทำจิตให้ว่างกันวันละนิดละหน่อยก็ยังดีนะครับ ที่คุณนพนะครับติดตามกันนะครับสวัสดีครับ